Power bank ขนาด 100,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 100 วัตต์ที่นักเดินทางต้องมีเลยนะครับ และนี่เลยครับ power bank ขนาด 100,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้หลายรอบ ใช้ชาร์จอุปกรณ์ได้หลายอย่างเลย มีช่อง USB ให้ 3 ช่อง ช่อง Type C 2 ช่อง ช่อง Lightning ช่อง Micro USB และมีสายชาร์จให้ในตัว มีสายแบบ Lightning แล้วก็ Type C ลองเสียบชาร์จมือถือเครื่องนี้ ชาร์จแบตเตอรี่เข้านะครับ ลองเสียบชาร์จด้วยช่องด้านบน เสียบชาร์จมือถือ ชาร์จแบตเข้านะครับ และที่หน้า power bank มีสัญลักษณ์ fast charge ด้วย หมายความว่าตอนนี้กำลังชาร์จเร็วอยู่นะครับ และมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือบอกด้วย กดปุ่มด้านข้างเพื่อเช็คแบตเตอรี่คงเหลือได้ จะมีตัวเลขขึ้นมาแบบนี้ กดเร็วๆ2ครั้งเพื่อใช้งานไฟฉาย ที่ด้านหลัง power bank จะมีไฟส่องสว่างแบบนี้ ไว้เปิดใช้งานตอนไปเที่ยวแคมปิ้ง จัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ใช้ส่องหาของยามค่ำคืน หรือวันไหนที่ไฟดับไฟตก เปิดใช้ไฟส่องสว่างตรงนี้ได้ เป็น power bank ความจุขนาดใหญ่ 100,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 วัตต์เลยนะ สามารถใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้หลายรอบมากเลยนะครับ และยังสามารถนำไปชาร์จโน้ตบุ๊ก ชาร์จอุปกรณ์ภายนอกอื่นๆได้อีกด้วย และมีสายถือหิ้วให้ด้วยนะครับ มีเลือก 2 สีนะ สีขาวกับสีดำ กดเลือกซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ